สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจในวิถีพึ่งตนเอง วันนี้เราจะมานำเสนอ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม เขาดียังไง เขามีประโยชน์ยังไงอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง คือคุณสมบัติของเขาอ่ะเขาจะ เป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในกลุ่มของแบคทีเรีย เขาจะ กินพวกก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือที่เรียกว่าก๊าซไข่เน่าเป็นอาหาร นี่คือคุณสมบัติของเขา เราก็จะเอาคุณสมบัติของเขาตรงนี้ มาใช้ในการบำบัดน้ำเสีย อย่างเช่น ในบ่อปลาที่มันมีขี้ปลาเน่าเสียอยู่ก้นบ่อแล้วก็เทนี่ลงไป มันก็จะสามารถบำบัดได้ หรือใน บ่อน้ำเสียที่ จากครัวเรือนของเราเราก็ไปเทบำบัดได้ หรือ จากในท่อน้ำเสียของทางเทศบาลอย่างนี้ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ มีอีกกลุ่มหนึ่งก็พวกปศุสัตว์ ก็จะมีพวก ขี้วัวขี้หมู พวกนี้ก็จะส่ง ก๊าซไข่เน่าออกมาเหมือนกัน เราสามารถเอาตัวเนี้ย ไปฉีดพ่นใส่กองขี้ เหล่านั้นได้ หรือจะ เอาใส่ไว้ในอาหารเพื่อเข้าไปในระบบการย่อยอาหารของสัตว์ได้เลย นี่ก็จะสะดวกขึ้น ซึ่งไอตัวก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ถ้าเราเอาตัวนี้เข้าไปช่วยในกลุ่มงานเกษตรของเรา มันก็จะช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ เยอะมากเลยครับ ถ้าทุกคนใช้กัน โอเคครับผม ส่วนที่เกี่ยวกับพืชของเรา เขาจะมีคุณสมบัติ ทำให้การขยายตัว ถ้าไปฉีดลงดินนะลดลงตามพื้นดินมันจะทำให้รากของพืชอ่ะเกิดการขยายตัวได้เร็วขึ้น แต่ถ้าไปฉีดพ่นใส่ใบ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยทางใบ ก็จะทำให้พืชของเราเขียวขจีขึ้น ครับผมคุณสมบัติของเขาในเชิงการเกษตรก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยดีกว่า ตัวเชื้อเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำอยู่ในดินอยู่ในอากาศมันก็มี ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมครับผม ส่วนตัวเนี้ย เรา จับ มาจากน้ำ เทคนิคการทำมาจากน้ำก็ไม่ยากครับ ก็เอา ตักน้ำมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติ แล้วก็ใส่อาหารลงไป แล้วก็ไปตากแดดก็รอให้เกิดการ กระบวนการสังเคราะห์แสงของเขาก็จะใช้เวลานานหน่อย อาจจะ2 เดือน 3 เดือน บางทีก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่าคุณภาพของน้ำอาจจะมีพวกสารเคมีอยู่ พวกนี้เชื้อก็จะไม่เจริญเติบโต ส่วน อาหารของเชื้อเขา ง่ายๆเลยครับ ไข่ เมื่อไข่มันเน่ามันจะเกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เราจะใช้คุณสมบัติตรงนี้มาสำหรับมาใช้เป็นอาหารของเขา อันนี้คือวัตถุดิบหลักส่วนพวกนี้เป็น option เสริมผงชูรสน้ำปลากะปิคานอพวกนี้เป็น option เสริมไม่ใส่ก็ได้ เหมือนกับก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ต้องมีเส้นถึงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวได้ถ้าไม่มีพวกเนื้อสัตว์ก็ไม่เป็นไร โอเคพวกนี้มีหรือไม่มีไม่ใส่ก็ได้ ส่วนวิธีทำมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลยครับ ขั้นแรกตอกไข่ เปลือกนี่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่ของเราไม่ใส่เดี๋ยวเราจะไปทำปุ๋ย ไข่ถูกครับช่วงนี้ ถาดละ100 กว่าบาทถูกมาก ครับผมไข่เราตอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว1ถาดมี30ฟองถาดนี้ซื้อมา100กว่าบาท คราวนี้ไข่1ฟองเราจะใช้อัตราส่วนน้ำปลา1ช้อนโต๊ะ1ช้อนแกงผงชูรสอีก1ช้อนแกง ซึ่งน้ำปลา1ช้อนแกงก็ เท่ากับ10 ซีซี เพื่อให้ง่ายเราใช้ถ้วยตวงเลยครับ ไข่30ฟอง1ช้อนแกงก็10 ซีซีงั้นเราก็จะใช้เนี่ยน้ำปลา300 ซีซี สูตร111ครับ โอเค300ละ ใส่ลงไปเลยครับ ผงชูรส1ช้อนแกงเท่ากับ8กรัมอันนี้ครึ่งซองประมาณ250กรัม ใส่ไปเลยครับ คราวนี้เราก็ ตีให้เข้ากัน ผงชูรส1ช้อนแกงเท่ากับ8กรัมเราใช้30ช้อนก็เท่ากับ240กรัมเมื่อกี้เราใส่ไปครึ่งซองก็ประมาณ250กรัม ประมาณนี้แหละครับ ตีไข่ให้แตกให้เข้ากัน อันนี้เราทำในปริมาณเยอะๆ โอเคครับผมเข้ากันเรียบร้อยละ ต่อไปเราก็จะเทใส่ขวด มีผงชูรสติดก้นหม้อหน่อยนึงล้าง อัตราส่วนที่เราใช้ ไข่ น้ำแล้วก็หัวเชื้อ ลงไปสักขวดก่อน น้ำ ตัวนี้ประมาณ6ลิตรเราจะใช้ ไข่ ประมาณ เอาสัก5ช้อนแล้วกัน5ช้อนก็ เท่ากับ50ซีซี เพราะ1ช้อนเท่ากับ10ซีซี ถ้าเพื่อนๆใช้ขวดขนาดเล็กนะก็ น้ำใส่มาสักคอขวดแล้วก็ใส่ไข่ลงไป1ช้อนแกงแล้วก็ที่เหลือเป็นส่วนของหัวเชื้อ อันนี้เป็นขวดใหญ่ เราก็จะใช้ขยายขึ้นเป็น5เท่าเลย ก็เราจะใช้ไข่5ช้อนแกงนะครับ ต่อน้ำ ขวดนี้ขวด6ลิตร ใส่ลงไปเลย ไข่เนี่ย ถ้าเราใส่เยอะ มันจะทำให้ ปริมาณก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ในนี้เกิดขึ้นเยอะเมื่อเราเติมหัวเชื้อลงไป มันจะกลายเป็นว่า ไอเชื้อสังเคราะห์แสงที่เป็นหัวเชื้อลงใส่ลงไปละจะถูก ไฮโดรเจนซัลไฟด์ทำลายตายหมดเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะใส่เยอะไม่ได้นะไข่ ส่วนหัวเชื้อถ้าเราใส่เยอะยิ่งเยอะยิ่งดีครับเพราะว่าการขยายตัว จะ ไปได้เร็ว ก็ เพื่อนๆลองดูนะผมใส่น้ำแค่ คอขวดส่วนที่เหลือก็จะเป็นส่วนที่เราจะเติมหัวเชื้อลงไป โอเค เหลือไว้นิดหน่อย เสร็จแล้วครับ โยกผสมนิดหน่อย ให้คนให้เข้ากัน อันนี้คือขวดที่ทำใหม่นะ อันนี้คือต้นเชื้อที่เราทำมานานเป็นเดือนละ ซึ่งถ้าเพื่อนๆทำแล้วไม่ได้ใช้เก็บไว้เป็นปี บางขวดอาหารที่ใส่ลงไปอ่ะ มันจะหมด เมื่อหมดแล้วตัวเชื้อมันจะนอนนิ่งอยู่ก้นขวด น้ำก็จะใส ซึ่งลักษณะนั้นหมายถึงเชื้อมันเข้าสปอร์แล้ว แต่มันยังไม่ได้หายไปไหนนะ มันยังอยู่ในนี้ เราไม่ต้องเอาไปทิ้ง สามารถเอามาใช้ได้ ตัวเนี้ยจะกลายเป็นธาตุอาหาร เหมาะสำหรับการไปฉีดพ่นทางใบ แต่ถ้าเชื้อยังเดินเป็นสีแดงทั้งขวด นั่นแสดงว่าในนั้นมีปริมาณจุลินทรีย์เยอะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับเอาไปสำหรับเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับพื้นดินให้กับธรรมชาติ อาจจะเอาไปฉีดพ่นทางน้ำเอาไปเททางน้ำก็ได้ การใช้งานก็จะต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ของเรา หรือถ้าหากว่าขวดที่เชื้อมันเข้าสปอร์แล้ว เราอยากจะกระตุ้นให้เขาขึ้นมาใหม่ เราก็แค่ใส่อาหารลงไป เหมือนกับตอนทำทีแรก เขาก็จะกระตุ้นตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะนำเขาไปตากแดด ก็ไม่ต้องถึงขั้นกับแดดจ้ากลางสนามฟุตบอลครับ ก็วางไว้ตามพื้นที่ตามธรรมชาติทั่วไป มีแดดบ้าง มีร่มมั่ง เหมือนกับสภาพทั่วไปของธรรมชาตินะครับ ก็เขาก็เป็นจุลินทรีย์ที่มาจากธรรมชาติ ส่วนการใช้งานนะครับสำหรับการฉีดพ่นปะเดี๋ยวเราไปทำให้ดูกันเลยว่าเราทำยังไง อันนี้เป็นขวดจุลินทรีย์ที่เราทำไว้ประมาณปีกว่าละ ซึ่งเชื้อเขานิ่งสงบไม่มีความเคลื่อนไหวละ แต่สังเกตเห็นว่าน้ำเขาจะเป็นใสๆ นี่การนิ่งสงบของเขาแล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็นขวดที่นิ่งสงบทั้งหมดแล้ว ไม่มีความเคลื่อนไหวละ แต่พอผมยกมามันก็เลยมีการกระเชาะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเป็นลักษณะนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับ เพราะว่าเขามีคุณค่าทางสารอาหารต่อพืช แม้เชื้อเขาจะไม่ทำงานแล้ว เพราะว่าไอ้สาเหตุที่เชื้อไม่ทำงานเพราะอาหารข้างในมันหมด ถ้าเพื่อนๆอยากให้เชื้อเขาเดินอีกรอบก็แค่เติมอาหารลงไป พวกสปอร์ที่เขานอนหลับอยู่เขาจะแตกตัวขึ้นมาใหม่ แต่ว่าพวกนี้ดีสำหรับการเอาไปฉีดใส่ใบพืชเพื่อให้เป็นสารอาหารครับ ส่วนตัวเนี้ยเป็นรุ่นเดียวกันที่ทำแต่ว่าเชื้อยังเดินอยู่ ยังไม่ตายก็หมายความว่าในรุ่นเดียวกันมันก็จะมีทั้งที่ สงบเข้าสปอร์ไปแล้วมั่งแต่ตัวที่ยังมีอาหารอยู่ก็ยังทำงานต่อยังเดินต่อไป ตัวนี้ก็จะเหมาะมันยังมีเชื้อการทำงานของมันอยู่ก็เหมาะสำหรับเอาไปฉีดลงดินเพื่อ ให้รากพืชได้ใช้งานครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพราะว่า น้ำบริเวณก้นบ่อค่อนข้างจะมีพวกขี้ปลาแล้วก็ก๊าซมีเทนของเสียอยู่ข้างล่างเยอะ เราก็จะใช้ เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่แหละครับตัวช่วยบำบัดด้วยการเทลงไปในน้ำเลยครับ เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปตาม กระแสน้ำเขาเอง เพื่อนๆลองสังเกตดูนะมันจะแพร่ไปเองของมันเลย เหมือนกับมันมีขาครับว่ายน้ำไปมันจะกระจายไปทั่วของมัน แล้วก็จะ ไปกินพวกก๊าซไข่เน่า ของเสียที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็จะเติมอย่างนี้แหละครับ ปีละ2 ครั้ง6 เดือนครั้งครับ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้ก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่ น้ำเสียในบ้านจากห้องน้ำจากล้างถ้วยล้างจาน หลังจากผ่านท่อถังดักไขมันเสร็จแล้วก็จะล้นออกมาปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้เพื่อบำบัดอยู่ตรงจุดนี้ก่อน ซึ่งมันก็จะมีพวก ก๊าซไข่เน่าส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็จะเอาพวกนี้มาเติมใส่ ซึ่ง แกลลอนนี้6 ลิตรใส่ไปให้หมดเลยครับก็ เติมสักเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งก็ได้ครับ ซึ่ง ตัวนี้เป็น บ่อพักแรกหลังจากที่น้ำมันไหลมามันจะมาอยู่ตรงนี้ก่อนเราก็จะใช้พวกพืชพวกนี้ในการช่วยบำบัดก่อนหลังจากเสร็จขั้นตอนนี้ก็จะถูก ล้นตะกอนมาพักใสตากแดดที่ตรงนี้หลังจากจุดนี้ใสเสร็จแล้วก็ค่อย ปล่อยลงไปยังพื้นที่ดินแห้งหรือปล่อยลงคลองด้านข้างไปครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งครับ ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะเติม หัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไป เพื่อ ที่จะให้มันเข้าไปในระบบรดน้ำในสวนของเราเลย เติมเข้าจุดนี้จุดเดียว พอเปิดระบบน้ำจะกระจาย จุลินทรีย์ ไปตามจุดต่างๆที่เราปล่อยได้เลย สะดวกครับจุดนี้ง่าย คราวนี้ก็เหลือแค่รอเปิดระบบน้ำปุ๊บ จุลินทรีย์จะวิ่งไปให้เราเองเลยครับ ตัวเนี้ยพอไปโดน ลงถ้าโดน ใบไม้มันก็จะช่วย ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตแข็งแรง ถ้าไปลงที่ดินก็จะทำให้รากพืชยืดตัวไปได้ดีขึ้น เขาตอนอยู่ในขวดอ่ะเขาเกิดจากแสง แต่พอเทออกจากขวดแล้วทีนี้เขาจะไม่ชอบแสงแล้ว เราก็ปิดให้เขาหน่อยครับ โอเค ครับสำหรับการใช้งานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ถ้าเราเอามาฉีดพ่นทางใบเราก็จะใช้อัตราส่วนผสมอยู่ที่1ต่อ100หรือ1ต่อ300ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชที่เราฉีด ถ้าเราฉีดพืชใบที่หนาๆเราก็จะผสมข้นหน่อยก็จะเป็น1ต่อ100ถ้าเป็นพืชใบบางเราก็จะผสมบางหน่อยเป็น1ต่อ300อย่างเช่นพวก ผักชีอย่างเงี้ยใบมันจะบางเราก็จะฉีด ผสมในอัตราส่วนที่บางหน่อย ก็คือ น้ำ300 ลิตรต่อจุลินทรีย์1ลิตรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอัตราส่วน1ต่อ300แต่ถ้า ผสมให้ข้นหน่อยน้ำ100 ลิตรก็จะผสมจุลินทรีย์1ลิตรไอ้ถ้าผสมข้นๆเนี่ยจะเหมาะสำหรับไปฉีดพืชที่ ใบเป็นขนอย่างเช่นมะเขือเทศหรือต้นข้าวอย่างเงี้ย โอเคสำหรับครั้งนี้ผมใช้อัตราส่วน1ต่อ100ครับผม ก็จะฉีดพืชผักตรงนี้ค่อนข้างจะ แก่พอสมควรละไปเราผสมกันเลย เทใส่ถัง ถังนี้ความจุ16ลิตรผมก็จะใช้จุลินทรีย์160ซีซี ถ้าถังเพื่อนๆความจุ20ลิตรก็ใช้จุลินทรีย์200ซีซี โอเคคนให้เข้ากัน ถอดสายเปิดสวิตช์ เทส ฉีดเป็นฝอยๆครับ แนะนำให้เพื่อนๆฉีดตอนเย็นนะครับ เพราะว่า ถ้าฉีดตอนกลางวันเนี่ย พอฉีดออกไปแล้วโดนอากาศที่ร้อนๆ พวกเชื้อจุลินทรีย์เขาจะตายหมด แต่ถ้าฉีดตอนเย็น หลังจากที่เราฉีดไปแล้ว เขาจะเริ่มขบวนการทำงานกับต้นพืช ก็จะนำสารอาหารที่เราฉีดไปเนี่ยกลับไปซ่อมแซมต้นเขา แล้วก็จะดูดซึม แร่ธาตุในดินขึ้นมา สำหรับ เอาไว้สังเคราะห์ในเช้าวันพรุ่งนี้ สู้กับแดดวันต่อไป ไอ้ส่วนที่ฉีดไปแล้วมันไปโดนใบ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยทางใบ ส่วนที่ตกลงดินก็จะกลายเป็นปุ๋ยไป ทำให้รากพืช เกิดการขยายตัวแผ่ออกกว้างขึ้น เวลาฉีดให้เรายืนอยู่ต้นลมนะอย่าไปอยู่ใต้ลม เดี๋ยวมันจะปลิวเข้าหน้า ครับสำหรับการ ราดลงบนพื้นดินเราก็จะใช้อัตราส่วน1 ต่อ 100เหมือนกันครับบัวนี้10 ลิตรเราใช้นี่100 ซีซี เทผสมไปเลย ยกให้เข้ากัน คราวนี้เราก็จะไปราด ลงบนกอไผ่ หรือจะราดตะไคร้ ต้นมันเบอรี่ ส้มโอ ข้างส้มโอมีมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม ไม้ดอก ครับก็ เรียบร้อยครับสำหรับ การ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับราดลงบนพื้นดินหรือเราจะนำเอาไป สำหรับบำบัดน้ำเสียหรือจะไปทำเป็นปุ๋ยทางใบฉีดพ่นให้กับพืช ซึ่ง เป็นเรื่องที่ง่ายๆแล้วก็ต้นทุนต่ำด้วยไข่ฟองละตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่ถึง5บาท น้ำปลาอีก1ช้อนผงชูรสอีก1ช้อนโต๊ะซึ่ง วัตถุดิบหลักคือไข่ ถ้าไม่มีผงชูรสหรือน้ำปลาไม่ใส่ก็ได้ ครับ ก็เสร็จไปแล้วสำหรับวิธีการทำและวิธีการเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปใช้งาน คราวนี้ก็ อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับว่าจะนำไป ใช้หรือเปล่าเพราะว่า ขวดนึงเนี่ยอย่างขวด ขนาด ขวดเนี้ย ใช้ไข่แค่1ช้อนโต๊ะ ไข่1ฟองก็จะทำอันนี้ได้ประมาณ5ขวด เนี่ยอย่างขวดเนี้ยใช้ไข่1ฟองผงชูรส1ช้อน น้ำปลา1ช้อน ก็จะได้ปุ๋ยทางน้ำปุ๋ยทางดินมาใช้ ราคาถูกครับ แล้วที่เราทำเมื่อกี้ ในปริมาณที่เยอะๆใช้ไม่หมด ไม่เน่าครับ สามารถตั้งทิ้งไว้ อย่างนี้ได้ถึงแม้ เขาจะเกิด ก๊าซหรืออะไรก็ตามนั่นจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้ว น่าจะ มีน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสพวกนี้น่าจะเป็นตัวช่วย ถนอมเขาไม่ให้เขาเน่าง่ายๆเพื่อนๆใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก็ตั้ง วางไว้ตากแดดหรืออยู่ในร่มก็ได้ เราเคยตั้งตากแดดไว้มาเปิดดูก็ไม่มีปัญหานะครับยังใช้ได้ตามปกติ ส่วน ขวดนี้ที่เราทำเสร็จเมื่อกี้ เราก็จะเอามาตั้งไว้ อย่างนี้ครับ มันก็จะมีทั้ง ตอนเช้าก็จะมีร่มมั่งตอนกลางวันก็จะแดดส่องมั่งพอตกเย็นมันก็จะร่มมั่งก็เป็นธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนี้ อย่างขวดที่เห็นนี่ก็ทำมาประมาณ น่าจะสัก2เดือนแล้วครับ ก็จะแดงประมาณนี้ โอเคครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำใช้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงแค่นี้สวัสดีครับ